เส้นทางชีวิตก็ได้ เปลี่ยนผ่านมาอีกหลายขั้นตอนนะคะ ก็ ทุกๆช่วงของชีวิตบางทีก็สรุป กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง และเราจะเดินก้าวหน้าไปอย่างไร หนังสือเล่มนี้ข้อคิดจากอิฐหนึ่งก้อน เป็นสิ่งที่มาจากความที่เป็นตัวตนของตัวเอง เราเกิดมาจากบ้านอิฐแดง จากความเชื่อมั่น ว่าการนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตคือ ปรัชญาชีวิตของเราทั้งชีวิตส่วนตัวแล้วก็ชีวิตในการทำงาน อิฐแดงก็คือความสำคัญของคน คนณที่นี้ก็คงไม่ใช่เฉพาะตัวเราเท่านั้นแต่คนรอบข้างทีมงานของเรา คนที่เกี่ยวข้องเพราะเราคิดอยู่เสมอนะคะว่าอิฐทุกก้อนเนี่ยมีความสำคัญไม่ด้อยไปกว่ากัน ไม่มีใครมากกว่าอิฐหนึ่งก้อนไม่มีใครมีความสำคัญน้อยกว่าใคร จากรากฐานเดิมที่เคยถูกหล่อหลอมมาผ่านวิกฤตผ่านหนาวมาหลายหลายรอบนะคะจากหมวกหลายใบ ก็อยากจะ นำมาเล่าให้ฟังนะคะว่าข้อคิดจากในแต่ละช่วงของชีวิตเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างเราผ่านอะไรมาบ้างเรารอดมาได้ด้วยอะไรแล้วเราสุดท้ายจะก้าวต่อไป ในรากฐานเดิม แต่ว่าเพื่อนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตให้กับคนไทยแล้วก็ประเทศไทย อันเป็นที่รักยิ่งของเราตลอดไปได้อย่างไร ถ้าเผื่อท่านมีโอกาสก็ แนะนำนะคะเผื่อว่าข้อคิดจากอิฐหนึ่งก้อนจะมีประโยชน์ให้กับท่าน ขอบคุณมากค่ะ